โอเค ก็ต้องขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NECRŌ ELROs กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ Minecraft Cobblemon EP ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งถามว่า เอ้ย หายไปไหน ทำไมไม่ได้ลงคลิปเลย พอดีว่าช่วงนี้ก็มีงานที่ต้องทำนั่นแหละครับ ผมก็เลยแบบ ไม่ได้มาทำเนาะ แล้วก็ส่วนของช่วงประมาณกลางๆเดือนประมาณวันที่ 15 ไม่ก็ 10 สิงหาผมอาจจะงดในการลงคลิปไปแทน แต่ก็อาจจะเป็นการไลฟ์แทนนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูไลฟ์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เผื่อว่าผมจะมาไลฟ์แทนทำคลิปอะนะ เพราะว่าทำคลิปมันต้องตัดคลิปด้วย <laughs> โอเคแล้วนอกเรื่องเสียเวลาวันนี้คือผมเนี่ยเปลี่ยนโปเกมอน เพราะว่าคือก็มีไปเล่นนอกรอบแหละ ก็เลยแบบมีกงมีกล่องมีที่เอนชาร์จนู่นนี่นั่นอะไรแล้ว ซึ่งสิ่งที่เราหามาอย่างยาวนานในที่สุดเราก็เจอแล้วทุกคน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ Revive Herb ซึ่งผมตามหานานมาก แล้วไม่เจอสักทีนึง ก็จนบินเล่นอะบินเล่นจนมาเจอมันอะ <laughs> ไปโดด Triple Act ก็ถ้าสังเกตนะครับ คือเรามีต้นบอลเนี่ยเยอะ เริ่มเยอะแล้วนะครับ แล้วก็เห็นไหมผมไปลงวัดกระเป๋ามา
เล่นค่ะ
ไอ้ creeper <laughs> เกือบตายไอ้บ้า ตรงนี้มันก็มันเละเรียบอยู่ ซึ่งเราต้องการไม้ดำต่อมาก็คือ อุ๊ย โอ๊ย กดผิด โอเค โอ้ ขวานมันจะพังแล้ว คือยังไงอะ ถ้าเราจะสำรวจอยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่เดิมอะ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่นั้น ไม่ค่อยแบบอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เกิดตัวเดิมๆอะเนาะ ลูคาริโอยังวิวัฒนาการไม่ได้ เพราะว่าต้องใช้ friendship หรอ หรือว่าต้องมี skill something อะไรหรือเปล่า อ้าว ไปไหนแล้วอะ พี่ อ๋อ บอกเลยว่าลิลิแกนเนี่ยเป็น อีกตัวหนึ่งที่แบก แบบแบกโคตรๆเลยแหละของทีม คือผมไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวมันเก่งเก่งมากๆเลยอะ สำหรับในเกมนะ ผมไม่รู้ว่าน้องเก่งระดับไหน ตอนนี้ก็ได้ก็มี อุ้ย ลูคาริโอ เอาขวานไปทำไม เอามา ตรงนี้ก็บอลโน่นนี่นั่นอะไรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมว่าน่าจะยังไม่เก็บก่อน รอไว้ก่อน โอเค กล่องใส่ไม้อยู่นี่ โอเค อุ้ย บัตเตอร์ฟรี เวล 34 ยังไม่เยอะเท่าไหร่ อยากขุดไม้ตรง อยากได้ไม้ขาวอะ แต่คือ ขุดข้างล่างนี้หรอ มันจะไม่สวยอะ มันจะไม่เหมือนป่าอะดิ งั้นแถวนี้แล้วกัน อ้าว อ๋อ ผมลืมว่าเราต้องกดชิป คือผมไม่แน่ใจว่าดูคาริโอมันกลายร่างยังไงอะ อุ้ย หวัดดี ไม่ได้เหรอ ได้น้องมา อยากรู้เหมือนกันว่าจะกลายร่างมันเป็นอีกร่างหนึ่งยังไง โอเค <laughs> อีโวได้ โอเค รู้แหละ EP แชร์อีกอันหนึ่งให้ใคร โอเค คือถ้าเราจะ ตัดไม้เยอะๆใช่ไหม เราก็ต้องแบบเอาพวก หรือว่าวันนี้ไปเก็บสะสมไม้ดี <laughs> วันนี้ไปท่องโลกดีกว่า สรุปคือแบบคนดูแบบ แล้วสรุปเอาไงแน่ สรุปเอายังไง ถ้าเราไปสำรวจใช่ไหม เราต้องการบอลเนาะ เผื่อว่าเราจะเจอโปเกมอนตัวใหม่ๆอะไรเงี้ย สีเหลือง <coughs> ตอนนี้คือผมต้องการแบบสีเหลืองเยอะมาก เพราะว่ามันทำ อุ๊ย มันดีจ้า คือมันเอาไปทำอันต้าบอลได้อะ แล้วอันต้าบอลเรทจับมันดีกว่า บอลอื่นๆอะ แล้วก็มีฟาสบอลด้วย ฟาสบอลเนี้ยไว้แบบของปลาจับเทพอะ คือผมไม่รู้นะ แต่ว่าเท่าที่เคยเล่นมาเนี่ย เท่าที่เคยดูมาเนี่ย เหมือน คนส่วนใหญ่เหมือนเขาจะ บอกว่า ใช้บอล ฟาสบอลอะ ปลาจับง่ายกว่า งั้นเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกัน ค้นหาแบบบอล บอล บอล โอเค เนี่ย ฟาสบอล ใช้เหลืองขาวแดง ซึ่งเหลืองก็ต้องการอยู่อย่างอยู่ถมไปอยู่เรื่อยไปอะเนาะ แต่จับไว้ก็ไม่เสียหายนะ มันเอาไว้ปาจับพวกโปเกมอนที่มันไวๆอะ อ่ะ เอามา งั้นเราครับ ฟาสบอล เนาะ สีขาวมีแค่นี้เหรอ จริงจังปะเนี่ย สีขาวน้อยจังอะ ช่วง ไม่รู้ว่าอะไรยังไง แต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมป่วยง่ายมากเลยช่วงเนี้ย แต่แล้วก็รับไม่ได้ รับไม่ได้จริง ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน อย่าป่วยกันเด้อ ใช่มันไม่ได้ โอ้ย สีแดง สีนี่ เต็มไปหมด ไก่ล่า ไอ้นกตัวนี้เหมือนเราจะจับไปแล้วใช่ไหม มีแล้วยัง โอเคมีแล้ว อุ๊ย ลีโอรู้เราพร้อมมีพัฒนาการล่างแล้ว ซึ่งก่อนอื่นใจเย็น บอลฟาสบอล 12อะ มันเอาไว้จับพวกตัวไวๆอะ ซึ่ง ร่าง4ส่วนใหญ่อะ เอ้ย ร่าง3 ร่าง4เลยล่ะ ร่าง4ส่วนใหญ่อะ ก็เป็นตัวไวๆ เป็นตัวที่แบบไวไวทั้งนั้นอะ เดี๋ยวบ้านผมดูทรงแล้วได้ไปสร้างนอกรอบอะ ดูทรงแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าสร้างบ้านมันก็น่าเบื่อเนาะ ก็คงไม่มีใครอยากจะมาดูหรอก ผมก็เลยรู้สึกว่า งั้นเราไปสร้างบ้านนอกรอบแล้วกันเนาะ ได้ข่าวก็บอกวันนี้ไปหลายตอนแล้วไม่ใช่หรือ <laughs> อันนี้คืออะไร ใช่ไหม คือผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าถ้าเรา ตรงนี้ ถ้าเรากดกายล่าง ตอนที่มันแบบ อยู่นี้ใช่ไหม เนี่ย น้องจะมีแอนิเมชันกายร่างแบบเนี้ย ริโอรุเปลี่ยนร่างเป็น <laughs> โคตรดิจิมอนเลย ในที่สุดก็กลายร่างสักทีนะครับ จะบอกว่าลูกชายก็ไม่ได้ เพราะเราลูกสาว ฟอสปาล์มเพชั่นเวฟ ฟอสปาล์มนี้ 60 40 ไฟนอลแกมบิท เอาครามไมไหม ครามไมแล้วกัน เมทัลคลอ ไม่มีโบนรัสหรอ มีฮิวพัทด้วยหรอ ฮะ ลูคาริโอ เรียนได้ฮิวพัทได้ด้วยหรอ จริงปะนี่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ คือแค่สงสัยว่าเอ๊ะตัวมันเรียนได้ด้วยเหรอ แต่ว่าเราช่างมันเถอะ ถือว่าลูคาริโอเราเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกผมเคยถามว่าแบบมันขี่ได้ไหมอะไรแบบเงี้ย แต่ก่อนจะขี่ได้ไหมอะไรยังไงอ่ะ ขอเอาเวลก่อน โดดสับขา โดดสับมัน โอเค ทุกคนสงสัยใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เราจะเดินทางกันยังไงใช่ไหม แล้วผมเคยพูดไปว่า เนี่ย ทำไม มันขี่ไม่ได้เนาะ จนตอนเนี้ยผมไปรู้มาว่ามันมีมอด ที่ทำให้เราขี่โปเกมอนได้ นี่ แล้วก็บังคับก็กด spacebar กับ shift อะไรเงี้ย แค่นี้เลย ไม่ได้ยากอะไร ให้สับสนหัวใจ หมานี้เวลเท่าไหร่ หมานี้มันธาตุอะไรวะ มืดเหรอ Triple X ใส่สับหัวมัน โอ้โหได้กระดูกมา โอเค โอเค ซึ่งเราจะไปสำรวจกันทิศ เอ้ย กดผิด เราจะบินตรงไปฝั่งนี้นะครับ แล้วเราคือก็สังเกตได้แหละว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะ เห็นไหม เราบินได้แล้วอะไรเงี้ย คือแบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้ว คือแบบไม่กลัว มั่นใจ มั่นอกมั่นใจอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไปลงมอดเนี่ย พวก ไบโอมเพิ่มนะครับ ทำให้เนี่ยเห็นไหม มีไบโอมอะไรต่างๆมากขึ้นนะคะ ไม่มีแค่แบบ ไม่ใช่มีแค่แบบบรีดสนนี่นั่นอะไรเล็กๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเพิ่มความแบบ ให้มันสม ให้มันดูแบบ ยังไงอะ เพิ่ม texture ของการเล่น เรียกงี้ดีกว่า อ๋อ ออกชาร์ด ตรงนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรอ่ะ โอ๊ย ฮะ
Bombastic side eye.
เดี๋ยวนะ คือเรา คือ ฮะ คือหาได้แบบนี้เลย โค้ดคอมแม็ก ชิบหายแล้ว โอ้ย อย่าตาย อย่า เรายังหวังพึ่งเจ้าอยู่ ปุ่ม โอเค เรียบร้อย <laughs> ซ่ามากเลย โค้ดคอมแบทนี่ถ้าแบบ ไม่มั่นใจว่าโปเกมอนเราแรงจริงอ่ะ ก็อย่าหาใช้นะทุกคน ไม่งั้นเราอาจจะตุยได้ ไม่ใช่ตุยดิ เราอาจจะไม่มีตัวบินนะ เดี๋ยวนะ เผื่อทุกคนสงสัยว่าแบบ เอ้ย งงว่า เอ้ย อะไรยังไง ในส่วนของ Revive นะ คือนี่ ไอเนี่ย ไอ herb เนี่ย ตอนแรกผมงงว่าแบบมันหามาจากไหนวะ ก็เลยแบบ อ้าว หามาตั้งนาน อยู่ตรงนี้เอง โอ้ my god ซึ่งตอนนี้เรามี Revive Herb 37 มันคืออันนี้ใช่ไหม เราจะได้เก็บเอาไปปลูก อุ้ยแสบตามาก อุ้ยแต่สวยมากนะทุกคนดูดิ วะ มีอีมงก้าตรงนั้น ซึ่งผมมีอยู่แล้ว แอบไปจับมา น้องน่ารักมาก ตอนแรกคิดว่าน้องจะมาเกาะไหล่อะไรเราได้หรือเปล่า แต่สรุปไม่ได้จ้า อุ้ยน้องตัวนี้ น่ารักน่ารัก จับได้ไหม มา25เอง นี่เนี่ย คือผมขี้เกียจตีด้วยส่วนหนึ่งอะสตันสปอร์ คือผมขี้เกียจตีด้วยส่วนหนึ่งอะ เพราะว่ามัน <laughs> เนี่ยมันเสียเวลา ก็เลยแบบ มานี่ดิ ไอ้ดาบนี้ก็เก่งนะทุกคน สตันสปอร์ ซึ่งเอาจริงถ้าพวกประเภทผงเนี่ย ใช้บัตเตอร์ฟรีจะดีกว่า แต่ว่าบัตเตอร์ฟรีไม่รู้ว่ามันจะเร็วเท่าพวกแบบนี้หรือเปล่า มีอีกเพียบเลยนะ ติดยากเหรอ เมื่อกี้เห็นกล่องอยู่ข้างบน โอ้ย เรื่องมากอะไรขนาดนั้นน่ะ เอาจริงพวกประเภทผงนะไอพวกประเภทที่มันมี ability compound eye อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามีแค่ Butterfree หรือเปล่าหรือว่ามีตัวไหนอีก มันมีโอกาสเพิ่มโอกาสการติดอะไรแบบเนี้ยแบบ พวกประเภทผงอ่ะคือมันจะทำให้ติดง่ายขึ้น ซึ่งทำให้การโอกาสการติดเนี่ยก็มีเพิ่มสูงมากขึ้นด้วย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อุ๊ย แต่ตอนนี้คือ อุ๊ย เกือบตายไอ้บ้า ขออนุญาตนะครับ คือผมต้องการหนังมากตอนเนี้ย <laughs> ขอโทษนะน้องขอโทษนะ ขอโทษ คือผมต้องการหนังมาก ขอนะน้องมันจำเป็นอะ มันจำเป็นนะน้อง มันจำเป็นนะน้องนะ โอเค ผมยังไม่เอาลูคาริโอมาต่อยกับไอ้พวกเนี้ย ผมกลัวว่ามันจะแพ้อะ ลิลิแกนเสด็จพี่รับจบ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับว่ามันจะกลายร่างเป็นร่างไหน ถ้าหูมันตั้งอ่ะแปลว่าไม่น่าใช่ ถ้ามันมีฮูซุยเนี่ยมันก็น่าจะมีนั้นดิ ออร่าสเปียร์อัดหน้าแม่ง ไม่ตายจริงด้วย บูม สุดท้ายเราใช้ลิลิแกนดีกว่า คือไม่ใช่ว่าลูคาริโอไม่เก่งนะคือ มันเสียเวลาด้วยล่ะ เพราะเราต้องรีบไปอะเนาะเรามาสำรวจอะ มันเห็นฝั่งนู้นมีบัฟฟลอนอีกโอเค ผมก็ไม่แน่ใจว่าแถวนี้มีตัวอะไรบ้างอะนะ แต่เท่าที่เห็นมาเทพยังไม่เห็นเทพเลยอะ หรือว่ามันมีจุดเกิดของมันเหรอ อีวีอีกแล้ว สมกับเป็นลูกรักมาทุก EP งั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เดินเอาดีกว่าเนาะ เดินบ้าง บินบ้าง อะไรเงี้ย ให้มันแบบสลับสลับกันไป จะได้แบบรับชมความสวยงาม โอเค อ้อ บีดุ บุยเซล ยอมรับว่าผมยอมรับเลยว่าบุยเซลเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งเลยที่ทำให้ผมชอบโปเกมอนอะ เพราะว่าหางตรงเหมือนใบพัดมันอะ อ้อ เคนทารอส โอ้ย เคนทารอส เคนทารอส นี่เนี่ย ตัวสับมัน อุ๊ย เคนทารอสเร็วกว่าเหรอ อ๋อไม่ใช่ โดดแล้วไม่โดน ขาหัก ได้ของไหม ไม่ได้ แต่เสียดายอ่ะ คือน้องไอ้ตัวเนี้ย คือมันมาเกาะไม่ได้อ่ะ มาเกาะไหล่ไม่ได้อ่ะ เสียใจ ถ้าเกาะได้น่าจะน่ารักเนาะ เป็นพูดอะไรเงี้ย ผมคิดอยู่เหมือนกันว่าผมอยากจะทำ ผมอยากจะมีแบบคอลแลบ คือเอาจริงคือผมอยากเล่น Minecraft Mod แบบพวกแฟรี่อะไรเงี้ย พวกแบบเวทมนต์แบบเนี้ย คืออยากเล่นมาก แต่ว่ายังไม่รู้มอดเลยว่าจะเล่นมอดไหนดี เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะเห็นซีรีส์นั้น ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ โอ้ย ตอนเนี้ยบินเอาดีกว่า <laughs> อันนี้คือขี้เกียจ โอเค ไม่ใช่อะไรหรอก มันอยู่ไกลอะไรเงี้ย
5 minutes later.
โอเค ได้ของมาอีกแล้ว ได้อะไรมา ไหนดูหน่อยสิ เราอยู่ไหนอะ ไม่รู้อยู่ไหน ไม่ว่าช่างมาเถอะ งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บของไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เก็บของ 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 โอเค โอ้ ทะเลแสนงาม ฟ้าที่ครามสดใส มองไม่เห็นเรือใบ ไม่ได้แล่นอยู่ในทะเล <laughs> คือผมบินมายังไม่เจอตัวที่ผมอยากได้เลยอะ ตัวที่ผมอยากได้คือลาพาส แต่ยังไม่มีอะ โอ้ เรามาเจอไบโอมไทก้า ว้าว ว้าว เอ๊ะ ใช่ไทก้าแน่เหรอ เอ๊ะ เคยมายังเนี่ย เฮ้ย ยังไม่มา ยังไม่เคย ยังไม่เคย โอเค Same ready to evo Finally Finally ทุกคน นี่แหละตัวที่ผมต้องการ น้องตัวนี้แหละตัวที่ผมต้องการ คือไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ชอบบาคุฟุนนะ แต่ผมชอบร่างนี้มากกว่า อุ๊ย เอาไปสิ คือผมชอบร่างนี้มากกว่า เนี่ย น้องเท่อะ บวกกับเป็นธาตุผีด้วยแหละ <laughs> Infernal Paradise Eruption แต่น้องไม่ค่อยมีท่าตีเท่าไหร่อะ <laughs> เราบินสูงๆไม่ได้นะ เดี๋ยวมันไม่เกิด เราต้องบินต่ำๆ สายการแบรนด์ สายการแบรนด์นี่คืออะไร สายการบินนี้ทุกคนอย่านั่งนะ บินต่ำมาก Pumpkin Patch ตรงนี้จะเจอตัวอะไรหรือเปล่า อย่างนี้ดีกว่า จะมีไหม จะมีหรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้เราข้ามมาเข้าสู่ไบโอม อัสเฟนเกรล มันคือป่าอะไรอะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าป่าอะไร แต่ว่า ผมเคยดูเกม ผมเคยตามเกม อะไรวะ Watching อะไรสักอย่างอะ Watching คือเกมอะไร <laughs> แย่แล้วนึกไม่ออก เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ เกมนี้แหละ <laughs> คือมันเหมือนเลยอะ มันแบบเชิงๆแบบนั้นเลยอะ อ๋อ เจอหมู่บ้าน เจอหมู่บ้าน ว้าว รัก โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง ไปไหนบ้าง อะไรนู่นนั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปละ บ๊ายบาย